เทวดาเจ้าข้าถ้าจะอ่อนละวนเราสองคนผจญมา
คุณต้องทำให้มันเนี่ยไว้ใจคุณได้มากที่สุด ไม่อย่างนั้นเราไม่มีทางเข้าถึงข้อมูลที่จะตีแผ่ในทองคิวได้
เราจะเข้าถึงข้อมูลสำคัญนั้นได้ยังไงอะ
ท่านคะ อันนี้มันกุญแจอะไรเหรอคะ
เฮ้ย กูยังไม่อยากตาย ก็อย่าสอดรู้สอดเห็น
ขอโทษค่ะ
นวดต่อ
เฮ้ย เสร็จแล้วก็ออกไป
ครับ หลังจากที่ผมได้เฝ้าตามมันมาอยู่สักพักหนึ่งนะครับก็ได้รู้ว่ากุญแจที่มันห้อยคออยู่ เป็นกุญแจที่ใช้เปิดตู้เซฟครับซึ่งในนั้นเนี่ยมันก็มีหลักฐานสำคัญ ถ้าหากว่าคุณชิโร่ได้มันมา ทุกอย่างก็เกมครับ
แต่ ไอ้ตานั้นมันพกกุญแจติดตัวตลอดเวลาแบบนั้นน่ะแล้วเราจะเอามาได้ยังไงอะ
ตามที่ผู้กองสการฝึกคุณมา ความสวยของคุณคืออาวุธ
ชิโร่แย่อีกแล้ว
ทางนี้ครับผู้กอง ผมเจอพวกเธออยู่ในสวนถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องเนื้อตัวก็มอมแมม ได้แต่ให้ผมโทรหาผู้กองให้มารับ นี่ครับผู้กอง สามคนครับ
ตะลัน ผู้กอง
ทำไมยังไม่มา ยู
ครับ
ไปตาม
ครับท่านซิก
ขอโทษครับท่านที่ทำให้รอนานคุณชิโร่มาแล้วครับ
เอ้า โอ้ ทำไมยูถึงแต่งตัวแบบนี้แล้วชุดว่ายน้ำที่ไอให้ใส่ล่ะ
เออ คือ คือ
อ๋อ อากาศมันเย็นนะครับคุณชิโร่กลัวจะไม่สบายเดี๋ยวติดท่านได้นะครับ
โอ้ It's so hot นี่เย็นอะไร อากาศร้อนแบบนี้เหมือนกับทะเลทรายที่บ้านไอเลย ไอถึงได้ชวนยูมาเล่นน้ำไง โทษโทษ
โอ้โอ้ ใจเย็นๆนะคะเอ่อทานอาหารเช้าให้อิ่มก่อนดีกว่าค่ะ
Oh no ไอไม่ทาน breakfast ไออยากจะ ไออยากจะกิน you
อย่าดื้อสิคะ อาหารเช้าเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะเพราะว่าจะทำให้มีเรี่ยวแรงทั้งวันเลยค่ะมาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวชิโร่ป้อนให้นะคะ โอ้สงเจ้าจะช่วยเราได้ยังไงเนี่ย จะจะรับกาแฟหรือว่าชาดีคะ
Coffee นะ หวานหวาน โอ้ ไอ้นกบ้า ตาย เอ้ยโอ้ เฮ้ย ยูจะยิงทำไมแค่ขี้นกโอ้นี่ไอ้ปวดหู
โทษครับท่าน
โอ้ ฮันนี่ coffee
นี่ค่ะ
ท่าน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 ครับ
อืม good ไม่รู้ว่ากาแฟมันอร่อยเอง หรือฝีมือนางฟ้าชงให้ Good อืม อ่า Good.
เอองั้นเดี๋ยวชิโร่ไปทำแซนด์วิชให้นะคะ
Oh, no, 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 no sandwich. ชุดว่ายน้ำ ทอด อืม อืม อ่า มันต้องตายมา ฮะมันต้องตาย เฮ้ยเฮ้ยเอาไปอีก เว้ย
อย่าทำอย่างนี้อีกนะ งั้นฉันไล่เธอออกจริงๆด้วย
ค่ะคุณดรัณ
ไม่นึกเลยนะคะว่าคุณจะยังเก็บเสื้อผ้าสิไว้อยู่อะ นึกว่าทิ้งไปแล้วซะอีก
เสื้อผ้าที่คุณเอามาทิ้งไว้ที่นี่มีแต่แพงๆทั้งนั้นน่ะ ผมคงทิ้งไม่ลงหรอกยังไงคุณขนกลับไปด้วยแล้วกัน ส่วนรถคุณที่จอดอยู่ข้างนอกอ่ะ ผมขับเอามาให้ละ
ดารัน นี่คุณโกรธสิเหรอ
อาหารผมทำมาให้เรียบร้อยแล้ว เชิญคุณทานได้เลย สิ คุณหยุดทำแบบนี้สักทีสิ
ทำไมคะ ถ้าสิไม่หยุด แล้วคุณจะทำไม จะจับสิใส่กุญแจมือเหรอ เอาสิ จับเลย จับสิ
คุณอย่าท้าผมนะ
ไม่ได้ท้า เอาสิ ดารัน นี่คุณกล้าจับสิเหรอ ปล่อยนะดารัน ปล่อยสิ ปล่อย ปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อย
ผมไม่ปล่อยถ้าคุณไม่หยุดว่าหยุดไร้สติแบบนี้นะผมจะไม่ปล่อยคุณรู้ไหม
สิไม่หยุด สิจะร้ายสุดๆในเมื่อสิเป็นคนที่คุณรักไม่ได้สิก็จะเป็นคนที่คุณเกลียดที่สุดเราจะต้องจองเวรจองกรรมกันไปทุกชาติปล่อยปล่อยปล่อยสิปล่อยปล่อยปล่อย
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เทวดาเจ้าขาถ้าจะไปกันใหญ่
ผมบอกคุณได้เพียงแค่ ชิโร่ทำงานให้กับผม
ใครก็
นางชิโร่ทำงานอะไรให้คุณ
ฉันกับเธอคนนี้นี่คือลิล